Mission World News Report brought to you by.
CRG Delivery 15 ร้านอาหารดัง สั่งครบจบในออเดอร์เดียว เพียงแค่โทร 1312 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้เรามีข่าวมาเล่าให้ฟัง 3 เรื่องนะครับ อันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งของ WHO แล้วก็ไต้หวันนะครับ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นระหว่างจีนกับไต้หวันซะมากกว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับเกี่ยวกับอินเดียนะครับที่ประกาศอัดฉีดเงิน 266,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือธุรกิจแล้วก็ภาคของประชาชนในวิกฤต covid -19 นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของตัวเลขผู้ว่างงานในสัปดาห์นี้ของสหรัฐนะครับที่แตะ 36.5 ล้านคนแล้วนะครับไปที่ข่าวแรกกันก่อนครับ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสตีเฟนโซโลมอนนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO เนี่ยเขาได้กล่าวครับว่า เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมสมัชชาอนามัยโลกหรือว่า WHA นะครับที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าเขาบอกว่าดร.เทสรอส อัธานอม เกรเบเยซุสหรือว่าผู้อำนวยการของ WHO เนี่ยไม่มีอำนาจหรือไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเชิญไต้หวันซึ่งไต้หวันเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกของ WHO อย่างเป็นทางการให้เข้าร่วมการประชุมได้นะครับแม้ว่าจะเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าโซโลมอนยังคงยืนยันว่าตามกฎระเบียบที่ปฏิบัติมาตลอดแล้วเนี่ยการประชุม WHA เนี่ยเป็นการหารือระหว่างรัฐสมาชิกของ WHO เท่านั้นและยังกล่าวด้วยว่าสมาชิกของ WHO เนี่ยยังคงมีทัศนคติที่แตกต่างกันเกี่ยวกับประเด็นของสถานะของไต้หวันนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามกฎแล้วเนี่ยถูกต้องครับทางผู้อำนวยการเนี่ยไม่สามารถที่จะเชิญไต้หวันให้มาร่วมในการประชุมครั้งนี้ได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลปักกิ่งได้ดำเนินการผ่านทางช่องทางการทูตระหว่างประเทศเพื่อแสดงความไม่พอใจและจะคัดค้านอย่างถึงที่สุดต่อการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลนิวซีแลนด์ก็คือวินสตันปีเตอร์สนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศและแกรนท์โรเบิร์ตสันซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทั้งสองเนี่ยสนับสนุนให้ทางรัฐบาลไทเปเข้าร่วมการประชุม WHA ที่เมืองเจนีวาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามจีนยังย้ำนะครับบอกว่าให้นิวซีแลนด์เนี่ยยึดถือนโยบายจีนเดียวแล้วก็คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศนะครับถ้าหากว่าคุณยังสนับสนุนให้ไต้หวันเนี่ยเข้าร่วมการประชุมอันนี้อีกเนี่ยอาจจะสั่นคลอนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งคู่นี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางผู้นำคณะกรรมาธิการฝ่ายกิจการต่างประเทศของสภาคองเกรสเนี่ยในสหรัฐนะครับเขาได้ส่งจดหมายไปยัง 50 ประเทศนะครับที่มีแนวคิดตรงกับสหรัฐแล้วก็มีจุดยืนที่เป็นมิตรต่อไต้หวันนะครับเช่นแคนาดาญี่ปุ่นเยอรมนีอังกฤษซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียและรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับโดยในจดหมายนี้เนี่ยระบุไว้ว่าในขณะที่ทั่วโลกกำลังร่วมมือกันต่อสู้กับโรคระบาด covid -19 ที่เกิดขึ้น เริ่มต้นจากในเมืองอู่ฮั่นของจีน ไม่มีครั้งไหนแล้วที่จะสำคัญยิ่งไปกว่าครั้งนี้นะครับทุกๆประเทศควรจะเห็นแก่สุขภาพและความปลอดภัยของคนทั่วโลก มาก่อนเรื่องของการเมืองนะครับแต่ในปัจจุบันประเทศต่างๆเองก็ยังสงวนท่าทีกันอยู่ยังไม่ได้มีใครที่ออกไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเลยเหมือนที่สหรัฐกับทางจีนนะครับต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมานี้เนี่ยไต้หวันเคยได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุม WHA เมื่อปี 2008 ถึงปี 2016 นะครับในฐานะผู้สังเกตการณ์แต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างจีนและก็ไต้หวันเนี่ยยังไม่อยู่ในจุดที่กระทบกระทั่งกันมากขนาดนี้นะครับไต้หวันตอนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจากพรรคก๊กมินตั๋งแล้วก็นโยบายในการดำเนินงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับจีนนะครับซึ่งแตกต่างจากของประธานาธิบดีไช่อิงเหวินนะครับจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าในปัจจุบันเนี่ย นโยบายตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งกร้าวกับจีนนะครับแล้วก็มองว่าไต้หวันเนี่ยเป็นรัฐเอกราชเป็นประชาธิปไตยคือมีการจัดการเลือกตั้งเป็นของตัวเองไม่ได้อยู่ภายใต้จีนนะครับไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของจีน หลังจากที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับทำให้ไต้หวันเนี่ยสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีทางการทูตกับจีนนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆเองก็ถูกกดดันจากจีนนะครับให้ยึดถือนโยบายจีนเดียวอย่างเคร่งครัดแล้วก็ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยในปัจจุบันนะครับไต้หวันเหลือพันธมิตรทางการทูตอยู่เพียง 15 ประเทศเท่านั้นนะครับจริงๆนนท์ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องของจีนแล้วก็ไต้หวันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะครับเนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็มองว่าฝั่งของตนเองเนี่ยถูกต้องนะครับจีนเองก็ยึดถือนโยบายจีนเดียวในขณะที่ไต้หวันก็มองว่าตนเองเนี่ยก็มีการเลือกตั้งเลือกประธานาธิบดีเป็นของตนเองแล้วก็บริหารจัดการเองโดยไม่ต้องพึ่งจีนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่ากรณีนี้เนี่ยจีนดูจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเองก็ใหญ่กว่าอำนาจทางการเมืองเองก็มากกว่าเช่นเดียวกันแต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆฝ่ายเองก็วิเคราะห์ต่างกันแล้วก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆถ้าใครที่ติดตามเรื่องนี้เนี่ยนนท์บอกเลยว่าอยากให้ ตั้งตัวเองเป็นกลางแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนลองฟังเหตุผลจากทั้งสองฝ่ายให้ชัดเจนนะครับไปที่ข่าวที่2กันครับอินเดียนะครับนเรนดราโมดีนะครับนายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยได้ออกมาประกาศเตรียมจะอัดฉีดมาตรการการช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็เกษตรกรเป็นจำนวนเงิน20ล้านล้านรูปีซึ่งคิดเป็นประมาณ 266,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งจะคิดเป็น 10% ของ GDP ของอินเดียเลยนะครับเป้าหมายหลักที่จะได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการนี้เนี่ยก็คือประชาชนที่ต้องตกงานแล้วก็ภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์นะครับซึ่งก็จะช่วยเหลือด้านสภาพคล่องให้กับทุกภาคส่วนโดยจะมีส่วนหนึ่งที่มีประมาณ 62,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตัวนี้เนี่ยจะเป็นวงเงินสินเชื่อให้กับบริษัทแล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งอีก 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับให้กับผู้จัดจำหน่ายไฟฟ้าส่วนข้อมูลรายละเอียดอันอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าจะมีการจัดสรรบางส่วนตัวงบประมาณอย่างไรบ้าง นอกจากนี้เนี่ยก็มีการประกาศว่าจะขยายคำสั่งให้ stay at home ต่อไปอีกนะครับจากเดิมเนี่ยที่จะสิ้นสุดในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้เนี่ยก็ประกาศเลื่อนออกไปนะครับอินเดียเนี่ยมีการประกาศล็อกดาวน์ในวันแรกในวันที่ 25 มีนาคมนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเลยครับมีภาพของการแห่การเดินทางแห่กันไปกักตุนอาหารนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยรัฐบาลของนเรนดราโมดีเนี่ยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับจากการประกาศล็อกดาวน์รวมถึงการกักตุนอาหารที่พอประกาศล็อกดาวน์ปุ๊บคนก็แห่ไปเดินทางแห่กันกักตุนอาหารใช่ไหมครับและนอกจากนี้ยังมีประเด็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนมากเท่าที่ควรดำเนินการมาตรการต่างๆเองก็ล่าช้านะครับจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนที่มีการระบาดของ covid -19 เนี่ยเศรษฐกิจของอินเดียเองก็ชะลอตัวอยู่แล้วนะครับภาคการเงินเองก็ติดขัดอย่างหนักจากระบบการจัดเก็บภาษีที่ไม่มีประสิทธิภาพมากนักแล้วก็รายจ่ายที่สูงขึ้นด้วยทางด้านมัทวีอโรรานะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเทียบกันกับรัฐบาลและก็ธนาคารกลางของประเทศอื่นๆเนี่ยที่มีการอัดฉีดมาตรการการช่วยเหลือในช่วงการระบาดของโคโรนาไวรัสนั้นเนี่ยอินเดียถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับว่าการอัดฉีดในรอบนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับนนอัปเดตตัวเลขในอินเดียให้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับอินเดียเนี่ยมีประชากรทั้งหมดประมาณ 1,300 ล้านคนนะครับแล้วก็พบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย 81,997 คนเสียชีวิตแล้ว 2,649 คนนะครับแล้วก็ที่รักษาหายแล้วเนี่ย 27,969 คนนะครับ ไปที่ข่าวสุดท้ายครับตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐหรือว่า Initial Jobless Claim นะครับในสัปดาห์ที่แล้วได้ประกาศออกมาแล้วนะครับซึ่งเขาจะมีการประกาศทุกๆวันพฤหัสบดีนี้นะครับอยู่ที่ 2.981 ล้านคนนะครับซึ่งเหนือกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ที่ 2.5 ล้านคนส่งผลให้ในรอบ 8 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขคนว่างงานของสหรัฐพุ่งไปอยู่ที่ 36.5 ล้านคนในทันทีนะครับจากตัวเลขเนี่ยแม้ว่ามันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงคือตัวเลขยังคงสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ทุกสัปดาห์นะครับเราจะเห็นว่าตัวเลขโอเคมันต่ำลงก็จริงมีแนวโน้มที่ลดลงจากตอนพีคสุดที่มันขึ้นไปประมาณสัปดาห์นั้นเนี่ยประมาณเกือบ7ล้านคนนะครับมันก็ลดลงมาแต่นักวิเคราะห์ก็ยังคาดการณ์ว่ามันควรจะต่ำกว่านี้แต่มันก็ยังสูงขึ้นและที่สำคัญคือ นี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะครับที่หลายๆรัฐเนี่ยมีการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าการจ้างงานเองก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีประเด็นเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับทรัมป์เนี่ยออกมาทวีตกดดันธนาคารกลางนะครับหรือว่าเฟดนะครับให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงจนถึงอัตราดอกเบี้ยติดลบหรือว่า negative interest rate นะครับ พร้อมบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้มากมายแล้วก็ประเทศอื่นๆเองเขาก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยจนถึงติดลบแล้วเขาก็ได้รับประโยชน์มากสหรัฐก็ควรจะได้รับประโยชน์นั้นเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ปิดจบกันไปแล้วเพราะว่าเจอโรมพาเวลเนี่ยประธานของเฟดนะครับได้ออกมาตอบโต้ทันทีในวันพุธที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าธนาคารกลางไม่ได้พิจารณานโยบายการลดอัตราดอกเบี้ยติดลบเลยในขณะนี้และจะไม่พิจารณาด้วย และคิดว่าคงจะไม่ทำด้วยเพราะว่ามันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะยาวมากเกินไปพร้อมบอกว่าจะมีการอัดฉีดมาตรการอื่นๆในภายหลังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ Goldman Sachs นะครับเขาได้ออกมาคาดการณ์ว่าถ้าหลังจากที่หลายๆรัฐมีการกลับมา reopen เศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งกลับมาเปิดเศรษฐกิจเนี่ยนะครับและถ้ามีการระบาดในระลอกที่2เนี่ยสิ่งนี้จะเป็นจุดสำคัญมากๆที่ทำให้ธนาคารกลางอาจจะเปลี่ยนใจกลับมาพิจารณาว่าจะใช้นโยบายดอกเบี้ยติดลบหรือไม่นะครับเพราะว่าถ้ายกตัวอย่าง Bank of England นะครับหรือว่าธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยก็ดูที่จะเปิดกว้างกับนโยบายดอกเบี้ยอัตราติดลบเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการระบาดเข้ามาจริงๆเราต้องมารอดูว่าเราจะได้เห็นนโยบายดอกเบี้ยติดลบของธนาคารกลางสหรัฐเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่านะครับนี่คือทั้งหมดของข่าว Mission World News Report ในวันนี้นะครับนนท์อัปเดตตัวเลขของผู้ติดเชื้อทั่วโลกให้ฟังกันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่อัปเดตตอน 9 โมงเช้านะครับ 9 โมงครึ่งของวันนี้นะครับจาก John Hopkins นะครับอยู่ที่ 4,442,163 คนทั่วโลกนะครับที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยทะลุ 300,000 แล้วนะครับอยู่ที่ 302,418 คนนะครับแล้วก็ที่รักษาหายแล้วอยู่ที่ 1,587,893 คนนะครับส่วนในไทยวันนี้เนี่ยทางด้านสบคเขาเลื่อนการแถลงจากเดิมที่จะแถลงประมาณ 11:30 น.เนี่ยไปเป็นช่วงเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็ในขณะที่นนท์กำลังอัดเสียงอยู่เนี่ยเขายังไม่ได้แถลงนะครับแต่คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการปลดมาตรการการล็อกดาวน์ในเฟสที่2ไว้เดี๋ยวในวันเสาร์เนี่ยนนท์มาอัปเดตเรื่องของตัวมาตรการการผ่อนปลนล็อกดาวน์ในระยะที่2ให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับยังไงวันนี้นนท์ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report Presented by.
CRG โทร 1312 สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว